สวัสดีครับสมาชิก PVcgas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจเก้าสิบ PVcgas นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ คลิปนี้นะครับฉลองครบ ห้าหมื่น วิวนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปนี้นะครับร่วมชิงของรางวัลนะครับ PVcgas นะครับในชุดงบน้อยบอลวาวนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับส่งถึงบ้านครบเซตนะครับทั้งแก๊ส เข็มพ่นแก๊สแล้วก็ลูกกระสุนทดลองนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับพร้อม PVcgas นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ผมจะมีคำถามให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ลุ้นตอบคำถามกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ สำหรับคลิปก่อนที่ฉลองไป สองหมื่น วิวนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับผมก็แจกไปแล้วนะครับนะผมจะให้ถ่ายลำกล้องนะครับมันยาวเท่าไหร่นะครับนะในคลิปที่จะผมฉลองจะลองไป สองหมื่น วิวนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับคลิปนี้นะครับผมขอสองคำถามนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเพราะว่ามันเพื่อนๆสมาชิกก็คำคำตอบมันจะง่ายนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับมันจะง่ายนะครับนะแต่ผมขอสองคำตอบนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับท่านใดที่จะทายผลนะครับให้ทายผลข้างล่างคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ท่านจะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับเดี๋ยวผมจะจับรางวัลผมจะ ให้เวลาเพื่อนๆสมาชิกได้ตอบคำถามประมาณสักสี่ สี่ห้าวันนะครับแล้วผมจะมาจับรางวัลท่านที่ทายถูกนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ มาดูก่อนแล้วกันครับว่าผมจะแจกตัวไหนนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ
ครับสมาชิกครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับอ่าตัวจะเป็นตัวบอลวาล์วนะครับบอลวาล์วหน้าหลังนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับอ่าก็จะเป็นอ่าปลายท้ายก็จะเป็นทรงไวเปอร์นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับอ่าด้ามจับก็จะเป็นตัว สาม ดี นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับอ่าก็บรรจุกล่องอย่างนี้ไปนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็เพื่อนๆสมาชิกก็ดูแล้วกันนะครับอ่าประกอบได้นะครับอ่าทั้งหมดนะครับนะเปลี่ยนลำกล้องได้นะครับอ่าทุกขนาดทุกเบอร์นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ
ครับสมาชิกครับก็เห็นแล้วนะครับว่าผมจะแจกตัวไหนครับอาจะเป็นตัวงบน้อยมีบอลวาล์วหน้าหลังนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเป็นลูก ห้าทับสิบหก หรือว่า แปด มิลนะครับลำกล้องก็ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับผม จะแจกกับเพื่อนๆสมาชิกที่ทายผลรางวัลที่จะมาร่วมฉลองครบ ห้าหมื่น วิวนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับพานท้ายก็จะเป็นส่งไวเปอร์นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับในชุดงบน้อยตัวนี้จะเป็นบอลวาล์วนะครับนะก็มีตัวจะเป็นตัว วาล์วออโต้นะครับแต่วาล์วออโต้ผมจะไม่แจกนะครับผมจะแจกเฉพาะบอลวาล์วแค่นั้นก็พอนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับในชุดงบน้อยเดี๋ยวจะมีตัวอัปเกรดอีกนะเพื่อนๆสมาชิกครับจะมีอัปเกรดนะครับเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแล้วกันตอนนี้ คอนเทนต์ที่จะทำคลิป เยอะมากนะครับเพื่อนสมาชิกครับแต่ว่าต้องขออภัยกับเพื่อนสมาชิกด้วยที่ผมไม่สามารถจะลงคลิปได้ติดต่อตลอดเพราะว่าผมมีทั้งงานประจำนะครับและก็งานส่วนตัวนะครับเพื่อนสมาชิกครับและก็งานที่จะมาทำแบ่งปันให้กับเพื่อนสมาชิกในชุด PVC Gas นะครับทั้งอบน้อยทั้งหลายชุดหลายๆแบบนะครับเพื่อนสมาชิกครับก็ช่วงนี้งานเยอะไม่ทันนะครับและอีกอย่างหนึ่งในช่อง YouTube อีกสองช่องก็ไม่มีเวลาทำเลยนะครับช่องหวยก็ไม่มีเวลาทำเลยนะครับในช่องเกษตรวิถีคนใต้ก็ไม่มีเวลาทำเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับ คำถามครับเพื่อนสมาชิกครับในชุดงบน้อยบอลวาวที่เพื่อนสมาชิกได้ดูไปนะครับ กลวยนะครับ กลวยนะครับเป็นกลวยสั้นหรือกลวยยาวนะครับเพื่อนสมาชิกครับตูดกลวยนะครับเพื่อนสมาชิกครับจะเป็นตูดกลวยสั้นหรือตูดกลวยยาวครับคำถามที่หนึ่งนะครับคำถามที่สองนะครับ ระยะกลวยนะครับยาวเท่าไหร่นะครับสองคำถามนะครับทวนคำถามอีกครั้งครับนะ กลวยในชุดงบน้อยบอลวาวที่ผมจะแจกกับเพื่อนสมาชิกครับ กลวยตูดสั้นหรือกลวยตูดยาวนะครับคำถามที่หนึ่งนะครับคำถามที่สองนะครับระยะกลวย ยาวกี่เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ก็เพื่อนๆสมาชิกก็ไปย้อนดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็ถ้าจะก็คงไม่ยากนะครับเพราะมันมีคลิปอยู่แล้วนะครับผมอธิบายไปแล้วว่ากลวยตูดสั้นหรือกลวยตูดยาวระยะกลวยระยะเท่าไหร่นะครับสองคำถามนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับท่านใดทายถูกนะครับผมจะเขียนชื่อแล้วก็มาจับรางวัลหนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึง หนึ่งถึงร้อยเหมือนเดิมนะครับเพื่อนสมาชิกครับท่านใดทายก่อนผมก็จะเขียนเลขไว้ก่อนนะครับอันดับหนึ่ง สอง สามนะครับเรื่อยๆจนว่าจนที่สมาชิกทายถูกหมดทุกท่านนะครับก็ห้าวันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาเฉลยแล้วก็จับรางวัลใน คลิปเดียวกันคลิปเดียวกันเลยนะครับในช่วงชุดเฉลย <coughs> ตอบคำถามแล้วก็ ชุดเฉลยแล้วก็จับรางวัลนะครับผมจะทำแก้ จะทำคลิปเดียวกันเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับแล้วก็ จะบอกว่าท่าน ที่ได้รางวัลชื่ออะไรบ้างครับก็ก็ไอทักมาใต้คอมเมนต์แล้วก็ ทัก ไอ ดี ไลน์ผมมาแล้วผมจะขอรายชื่อขอชื่อขอชื่อที่ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วผมจะส่งถึงบ้านนะครับเพื่อนสมาชิกครับไม่ต้องเสียตังค์สักบาทครับผมส่งให้ฟรีๆนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณสมาชิกที่นะครับ กด subscribe กดไลค์และก็ทนทนฟังผมบ่นนะครับ <laughs> หลายๆคลิปนะครับทนฟังทนฟังทนบ่นที่ผมทำคลิปวิดีโอไปก็เพื่อให้การสมาชิกได้มีกำลังใจนะครับได้ติดตามคลิปของผมแล้วนะครับนอกจากจะได้ประโยชน์แล้วก็ยังได้ของรางวัล ไว้ด้วยนะครับเพื่อ ก็ตอนนี้สมาชิกหลายๆท่านที่ผมแบ่งปันไปก็ตอนนี้กำลังหมานครับสายล่านะครับก็แต่ผมก็ไม่นิยมให้ใช้ความรุนแรงนะครับอย่างดีก็แค่ซ้อมเป้าดีกว่านะครับฝึกสมาธิเราเลิกเลิกงานไปปุ๊บก็ซ้อมเป้ายิงเล่นๆนะครับเพื่อคลายเครียดนะครับก็ ก็คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับตอบคำถามข้างล่างคลิปนะครับมาพูดเพื่อนจะพิมพ์ในช่องคอมเมนต์นะครับว่าที่ผมถามมาแล้วว่าชุดงบน้อยของผมนะครับกลวยกลวยกลวยนะครับนะกลวยในชุดงบน้อยที่ผมจะแจกครับอ่ะมันจะเป็นกลวยสั้นหรือกลวยยาวที่ผมให้ดูรูปภาพไปแล้วนะครับนะแล้วก็คำถามที่สองครับอ่ะระยะกลวย ยาวเท่าไหร่นะครับในห้องรังเพลิงนะครับเพื่อนสมาชิกครับอ่ะตอบคำถามมาเยอะๆแล้วกันนะครับอ่ะท่านจะได้มีสิทธิ์ลุ้นนะครับอ่ะแต่คำถามนะครับเพื่อนสมาชิกครับอ่ะ สมาชิกหนึ่งท่านตอบได้คำถามคำตอบคำตอบอ่าอย่างละข้อนั่นเองนะครับเพื่อนสมาชิกครับอ่ะท่านใดที่ ตอบคำถามแต่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับนะก็ท่านก็จะไม่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับนะท่านต้องกด Subscribe เป็น เอฟ ซี ของผมแล้วเท่านั้นนะครับถึงจะได้รับของรางวัลชิ้นนี้นะครับนะก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับตอบคำถามกันนะครับนะเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าผมจะให้ดูตัว bullpup นะครับ bullpup อัปเกรดใหม่นะครับแต่ตอนนี้ เดี๋ยวก็ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะสวยงามแล้วก็จะเพื่อนสมาชิกจะชอบหรือเปล่านะครับตัว bullpup ตัวใหม่เบนจามินตัวใหม่นะครับตัวอัปเกรดนะครับนะก็พรุ่งนี้นะครับนะวันนี้ว่าจะไปทำคลิปตัว bullpup แล้วนะครับแต่ฝนมันตกนะครับนะเลยต้องมาทำคลิปฉลองครบ ห้าหมื่น วิวก่อนนะครับเพื่อนสมาชิกครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมก็กรุณา ตอบคำถามลุ้นรางวัลนะกันนะครับผู้เป็นสมาชิกครับตอบกันมาเยอะๆนะครับก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพูดมากขี้เกียจพูดมาก <laughs> เดี๋ยวหาว่าว่าพูดว่าบ่นอีกนะครับย้ำอีกครั้งครับตอบคำถามใต้ล่างคอมเมนต์นะครับเพื่อจะลองครบ ห้าหมื่น วิวนะครับแจกถึงบ้านครบเซตเหมือนเดิมนะครับเพื่อนสมาชิกครับเจอกันครับคลิปหน้าสวัสดีครับ